คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2566 เป็นวันครบรอบ 17 ปีที่พระอริยตารามหาโพธิสัตว์เดินทางมาประดิษฐานเป็นการถาวรณเสถียรธรรมสถานค่ะ สายสัมพันธ์ปัญญาสิริผู้ดูแลเสถียรธรรมสถานกล่าวว่าเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2566 เป็นวันครบรอบ 17 ปีที่พระอริยตารามหาโพธิสัตว์เดินทางมาประดิษฐานเป็นการถาวรณเสถียรธรรมสถานโดยท่านอาจารย์คุณแม่ท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุดผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานได้อัญเชิญพระองค์ท่านมาจากประเทศแคนาดาเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2549 พร้อมกับน้อมนำคุณธรรมของพระอริยตารามหาโพธิสัตว์คือสงบเย็นเป็นประโยชน์ไม่ว่ายากอย่างไรก็จะทำให้สำเร็จเพราะมีปัญญามาเป็นคุณธรรมในการทำงานของอาสาสมัครในเสถียรธรรมสถานที่ใช้การทำงานเป็นฐานของการภาวนาให้ทำงานด้วยปัญญาไม่ใช้ตัณหาในการทำงานจนสามารถทำงานรับใช้สังคมได้อย่างที่กายรอดใจรอดสังคมรอด ด้วยวิธีคิดในการนำคุณธรรมของพระอริยตารามหาโพธิสัตว์มาเป็นพลังในการขับเคลื่อนงานเช่นนี้เสถียรธรรมสถานจึงอาสาออกไปทำงานสงเคราะห์ฉุดช่วยเพื่อพัฒนาเด็กเยาวชนและครอบครัวทั้งในกลุ่มคนที่มีโอกาสไม่มีโอกาสแม้กระทั่งผู้หญิงและเด็กที่อยู่ในคุกก็ได้มีโอกาสในการเติบโตด้านในอย่างเท่าเทียมกันในหลายโครงการ 17 ปีตารากลับบ้านจึงเกิดรูปธรรมของการสร้างคุณประโยชน์มากมายทั้งงานจิตประภัสสรตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์งานแม่อยู่ในคุกลูกอยู่ในครรภ์งานธรรมาสมจนถึงงานสุดท้ายที่เป็นงานสืบสานปณิธานของท่านอาจารย์คุณแม่ท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุดคือการก่อสร้างตารามหาสถูป สำหรับในวันนี้เสถียรธรรมสถานจึงขอเชิญชวนทุกท่านกลับบ้านมาร่วมกันสืบสานปณิธานท่านอาจารย์คุณแม่ท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุดมาร่วมกันรำลึกและน้อมนำคุณธรรมของท่านมาไว้ในตนเองเพื่อสร้างสังคมที่สงบเย็นเป็นสุขพ้นทุกข์ร่วมกันค่ะ
วันนี้เป็นวัน ครบรอบ 17 ปีตารากลับบ้านนะคะ เมื่อ 17 ปีที่แล้วเนี่ยคุณแม่ได้รับ องค์พระยตารามหาโพธิสัตว์เนี่ยค่ะมาจากแวนคูเวอร์นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วคุณแม่ได้รับวันที่ 25 แต่ว่าท่านอุ้มแล้วก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยมาถึงเสถียรธรรมสถานเนี่ยคือวันที่ 27 แล้วก็คำว่าตารากลับบ้านเนี่ยมาจากดร.ฮงที่เป็นผู้ที่ถวายมา แล้วก็คงเป็นคนจีนมาเลที่พูดไทยไม่ได้ แต่ว่าตอนที่จะถวายคุณแม่เนี่ยเขาพูดว่าตารากลับบ้าน นั่นอันนี้ก็เลยเป็น ที่มาของชื่อตารากลับบ้านนะคะ ซึ่งเราก็มีการ เรียกว่าฉลองตารากันทุกปีค่ะนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่เริ่มฉลองโดยที่ไม่มีคุณแม่ ด้วยการที่เราเชิญชวนลูกหลานทุกโครงการตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยค่ะกลับบ้าน นะคะ ก็จะมีหมดตั้งแต่ เด็กเล็กตั้งแต่ผู้หญิงท้องตั้งแต่อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็อาสาสมัครค่ะอันนั้นวันนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นวันที่ลูกหลานเนี่ยกลับมาที่จะร่วมกันภาวนาด้วยกัน ไม่ต้องทำงานนะคะ แต่ว่าใครอยากจะภาวนาตรงไหนด้วยกระบวนการของเราก็คือการใช้งานเป็นฐานของการภาวนาเนี่ยเป็นการภาวนาของเรานะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เรา ทำต่อเนื่องนะคะ ก็คือว่าคุณแม่เนี่ยค่ะมีดำริที่จะสร้าง องค์พระยตรามหาโพธิสัตว์เนี่ยองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็งามต้องบอกว่างามมากนะคะ ซึ่งหน้าตักเนี่ย 12 เมตร ความสูงก็ประมาณ 21 เมตรนะคะ ในการทำครั้งนี้เนี่ยค่ะ องค์ใหญ่เนี่ยค่ะจะไปประดิษฐานอยู่ที่เสถียรธรรมสถานที่หุบเขาโพธิสัตว์นะคะ ซึ่งเรากำลังอยู่ระหว่างการหล่ออยู่ที่โรงหล่อ เอเชียไฟอาร์ตที่อยุธยา แล้วก็กำลังอยู่ระหว่างที่เรากำลัง ทำเรื่องการรายละเอียดทั้งหมดของการที่เราจะต้องทำตารามหาสถูปที่จะเป็นที่ประดิษฐานพระองค์ท่าน ซึ่งจะอยู่ที่ หุบเขาโพธิสัตว์แก่งกระจานเพชรบุรีนะคะ ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้เปิด โอกาสให้กับ ประชาชนนะคะได้ร่วมที่จะสร้างองค์ตาราเนี่ยเพื่อให้อยู่ ในสังสารวัฏนี้ แล้วก็เราก็ทำไว้สำหรับให้เยาวชนรุ่นหลังๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นที่ที่เราจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเราก็อยากให้พื้นที่ตรงนี้ หรือแม้กระทั่งพื้นที่ที่หุบเขาเนี่ยนะคะ เป็นที่ที่ ใครก็อยากจะเข้าไปที่จะดูแลตัวเอง ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยคลายจากสิ่งที่วิตกกังวลหรือคลายทุกข์นะคะ โดยที่เราใช้ เรียกว่า กิจกรรมบำบัดหรือศิลปะบำบัด นะคะ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยถ้าเผื่อ รถไฟฟ้าจะมาถึงเราแล้วเนี่ยนะคะ ก็เป็นโอกาสดีของเราด้วยค่ะ ที่เราจะพัฒนาตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามา ไม่ใช่เข้าวัดนะคะ แต่ว่าเข้ามาเพื่อที่จะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ย ที่มีความหลากหลายค่ะ